ศึกเลือกตั้งกลางเทอมในสหรัฐ สองพันยี่สิบสอง จะมีขึ้นในวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายนนี้ตามเวลาท้องถิ่น ถือเป็นเครื่องมือวัดผลงานการบริหารประเทศของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เป็นอย่างดีว่าจะช่วยส่งให้ผู้สมัครเลือกตั้งจากพรรคเดโมแครตคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งจากพรรคริพับลิกันได้มากน้อยเพียงใด และแน่นอนว่าในทางกลับกันการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐก็ถือเป็นการชี้ชะตาอนาคตของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เป็นอย่างดีว่า สอง ปีข้างหน้าจากนี้ไป ซึ่งถือเป็นครึ่งทางของวาระดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นเวลา สี่ ปี ไบเดนจะต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนามความยากลำบากในการบริหารประเทศมากน้อยขนาดไหน เพราะชัยชนะในการเลือกตั้งกลางเทอมพรรครัฐบาลสามารถครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสนั้น ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อเสถียรภาพของรัฐบาล โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบาย การอนุมัติงบประมาณสำคัญสำคัญในช่วง สอง ปีต่อจากนี้ การเลือกตั้งกลางเทอมในสหรัฐ สองพันยี่สิบสอง เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีวาระดำรงตำแหน่ง สอง ปี จำนวนทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่ง นอกจากนั้นยังมีการเลือกตั้งวุฒิสมาชิก ซึ่งมีวาระดำรงตำแหน่ง หก ปี จำนวน สามสิบห้า คน หรือคิดเป็น หนึ่งในสามของจำนวนสวทั้งหมด หนึ่งร้อย คน นอกจากนั้นยังเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐ สามสิบหก รัฐจาก ห้าสิบ รัฐ นอกจากนี้ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ยังมีการเลือกตั้งผู้ว่า สาม ดินแดนภายใต้อธิปไตยของสหรัฐ ได้แก่เกาะกวม หมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนา และหมู่เกาะ ยู เอส Virgin ด้วย